4 โครงการ Management Trainee ที่กำลัง Final Interview มีอะไรบ้างฟังให้จบเพราะหลายคนไม่รู้ว่าตอนนี้โครงการต่างๆ ไปถึงรอบไหนแล้ว เริ่มจากโครงการแรก โครงการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ Management Trainee ของ UMC Uniqlo Manager Candidate ตอนนี้จะ Final Interview วันที่ 15-16 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งตรงกับวันศุกร์เสาร์สัปดาห์นี้แล้ว ใครจะไปเหลืออีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น ซึ่งพี่ลักต้องบอกกันว่า UMC Final Interview เขาคัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ รอบก่อนหน้าคือวันที่ 9 พฤศจิกา และรอบนี้เป็นอีก 2 วันสุดท้าย โดยใครจะไปนะ พี่ลักบอกเลยว่ากรรมการรอบนี้มี 8-10 คนเป็นคณะกรรมการเป็น C level และที่สำคัญก็คือว่าเราใช้เวลาในการคัดเลือกจริงๆ process แค่ประมาณ 15 นาที หมายความว่าจะทำยังไงที่จะ represent หรือขายความสามารถตัวเองโดยที่จะทำให้เขาซื้อ value ในตัวเราภายในเวลาแค่ 15 นาที นี่คือจุดตัด ซึ่งรอบนี้อัตราแข่งขันรอบแรกรอบ onsite ก่อนหน้านี้มีผู้สมัครนะที่ผ่านไปสู่รอบนี้นะ UMC ประมาณ 150 คน และจะหั่นลงมาเหลือในรอบที่ไป final พี่ลักเดานะกะประมาณการจากคนที่เข้า ปกติ 1 store ที่ไป onsite ค่ะ 4-6 คนจะมีคนผ่านรอบ onsite ประมาณ 2-3 คนแปลว่าอะไรคัดครึ่งต่อครึ่ง โอกาสที่คนรอบนี้จะเหลือคือประมาณ 50 จนถึง 80 คนนี่คือคู่แข่ง และสุดท้ายท้ายที่สุดพี่ลักเดาว่าเขาจะคัดเอาไม่เกิน 20 คนที่ผ่านคัดเลือกเข้าไป โดยใครจะผ่านรอบนี้จะสังเกตว่าอัตราแข่งขันมันคือ3ถึง4ต่อ1หมายความว่าอะไรทุก3ถึง4คนจะมีคนผ่านคัดเลือก1คนนี่คืออัตราแข่งขัน ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เยอะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะต้อง all in ขั้นสุดกับการคัดเลือกรอบนี้แล้วเพราะกว่าจะมาถึงรอบนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนมันยาวนานมากๆเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใครที่อยู่ในรอบนี้ถ้าอยากจะ all in ควรมาเรียน one day final interview ซึ่งยัง book เวลาได้อยู่ตารางพี่ลักตอนนี้ถ้าเราสมัครเรียนเข้ามา จะเหลือรอบแค่ 1 วันนะรอบละประมาณ 1 คนที่สามารถ book ได้ ส่วนคนอื่นที่อยากจะเรียนอาจจะต้อง book รอบนอกเวลา ซึ่งสามารถสอบถามแอดมินเข้ามาได้ว่าเวลาไหนคือเวลาที่เป็นรอบนอกเวลา ซึ่งรอบนอกเวลาคือเวลา8โมงถึง10โมงเช้าและเวลา6โมงเย็นถึงประมาณ2ทุ่มนี่คือ scope ช่วงเวลารอบนอกเวลาที่เราสามารถ book ได้โอเคไหมอ่ะกลับมา1คือ UMC ซึ่ง UMC ต้องบอกก่อนว่าพี่ลักมักจะได้ยินหลายคนเวลาไปรอบ Final Interview แล้วกลับมาหาพี่ลักด้วยการที่บอกว่าเขาตก Final Interview แล้วจะมาขอ take class ประเด็นก็คือพี่ลักไม่อยากให้เกิดเหตุนั้น เมื่อก่อนไม่ได้มี one day ไม่ได้มี one day Final Interview เลย พี่ลักมีแค่คอร์ส3วัน 5 วัน 7 วัน ซึ่งปรากฏว่ามีคนที่น้องพี่ลักไปแล้วเขาได้ 50K บวกๆเป็นโครงการ MT โครงการใหญ่เข้าได้ แล้วในวันเดียวกันอีกคนก็ทักมาบอกว่าหนูเสียดายที่หนูไม่ได้มีโอกาสมาเรียนคอร์สพี่ลัก ซึ่ง คำว่ารู้งี้ไม่ควรใช้ เราควรมา upskill เตรียมความพร้อมไว้ก่อนก่อนที่จะมาเข้า ไม่งั้นอีกแค่ก้าวเดียวเราก็จะพลาด ถ้าหากเราไม่พร้อมนะ เขาซื้อเราจาก value ถ้าเราไม่พร้อมแปลว่าเขามองไม่เห็น value ในตัวเรา แปลว่าอะไร ต่อให้ผ่านรอบ1รอบ2ได้ผ่านรอบ final ไม่ได้ไม่มีประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นก็เลยเปิดเป็น Final Interview สำหรับคนที่ผ่านมาได้ด้วยตัวเอง1รอบ2รอบแล้ว แต่รอบสุดท้ายอยากจะ all in ขั้นสุดพี่ลักเลยเปิดให้มี one day ซึ่งปกติพี่ลักไม่มีด้วยซ้ำคลาสแรกของ one day เกิดจากน้องที่อยู่ในคลาสพี่ลัก refer เพื่อนมาบอกว่าพี่ลักเขาจะไป final แล้วอ่ะแล้วเขาอยากเรียนมาขอ special price แล้วขอให้เพื่อนได้เรียน พี่ก็เลยเปิดเป็น one day ให้เขาปรากฏว่าไปแล้วก็เข้าได้ ก็เปิดเป็นคอร์ส one day คนที่ 2 มาเรียนไปก็เข้าได้ ก็เลยกลายเป็นคอร์ส one day จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าคอร์ส one day ไม่ได้เหมาะกับทุกคน มันคือการน็อกน้ำใช้งาน ใครที่ไปถึงรอบ final บอกว่าพี่ลักอยากจะเตรียมตัวเองนิดนึง อยากจะเตรียมความพร้อมนิดนึง อยากจะมั่นใจมากกว่าเดิม นั่นแหละคือคนที่เหมาะกับคลาสที่เป็น one day final และเหมาะกับคนที่คิดว่าจะ all in ไม่อยากจะใช้คำว่ารู้งี้ เพราะฉะนั้นการรู้ว่ามีทางเลือกว่ามันอาจจะทำให้เราเก่งขึ้น กับการไม่รู้มันต่างกันนะ ถ้าไม่รู้ว่ามีทางเลือกไปด้วยตัวเองตกหรือได้ เราก็จะภาคภูมิใจในการรับผิดชอบสิ่งนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่ามีทางเลือกแล้วปรากฏว่าเราไปแล้วเราตกมา เราจะรู้สึก guilty หรือรู้สึกผิดที่เราไม่เลือกทางที่คิดว่าจริง ๆ ตอนนั้นน่าจะทำ เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่ารู้งี้ upskill ให้พร้อม all in ตัวเองให้ถึงขั้นสุด แล้วไปลงสนามซะโอเคไหมนี่ก็คือของตัว UMC นะ อีกแค่1 step 1ก้าวไปต่อโครงการ Management Trainee โครงการที่ 2 ที่กำลัง Final Interview กัน และอาจจะมาเรียนไม่ทันด้วยซ้ำเพราะเขารีบ Final Interview มาก คือ Management Trainee ของ E-commerce ส้มหลังจากที่เขาคัด group class ไป E-commerce ส้มมีคนไปเข้า group class ประมาณ 60-70 คน และรอบนี้ก็ผ่านไปรอบ Final Interview ไม่เกิน 20 คนนะ และเขาพร้อมจะรับทั้ง 20 คนเลย ถ้าคุณผ่านหมายความว่าอะไร คุณต้องสามารถขาย value ตัวเองได้ เขาไม่ได้limit เขาบอกว่าจริง ๆ ที่รับมาตอนนี้รุ่นนี้สามารถรับไปได้หมดเลยนะไอ้20 คนที่ไม่เหลือ ไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำเนี่ย สามารถรับได้หมดประเด็นก็คือว่าคุณสามารถทำให้กรรมการเห็นได้ไหมว่าคุณมีของ เขาก็จะเอาเราเข้าไปไง เพราะฉะนั้นกรรมการวันนี้คัดเลือกคนตาม value ไม่ได้คัดตามสิ่งที่เราเห็นว่าเรามีดีเรารู้ตัวเองดีว่ามีดีถูกปะแต่ประเด็นคือกรรมการไม่รู้นะ กรรมการไม่รู้จักคุณ เพราะฉะนั้นเทคนิคการถ่ายทอดมันถึงสำคัญและจำเป็นคุณขายตัวเองเป็นไหม เพราะฉะนั้นการสัมภาษณ์งานก็คืองานขายอย่างหนึ่งนั่นเองโอเคไหมนั่นคือสิ่งที่ทำไมน้องๆ private class เขาเลยมา up skill กับพี่ลัก up skill อะไรบ้าง มันเป็นเรื่องพื้นฐานค่ะหนึ่ง leadership อะไรในประสบการณ์ชีวิตเราที่ต้องเอามานำส่งกับกรรมการ 2 ค่ะ เรื่องของการที่เรารู้จักวิธีการใช้ storytelling พูดคุยถามตอบ คนคนหนึงมีของ แต่ว่าอีกคนนึงไม่มีเวลาที่เขาถ่ายทอดนะ คนที่สามารถถ่ายทอดและมีของและถ่ายทอดพี่ลักจะบอกว่ามันจะต่างออกไปมากกับอีกคนนึงที่บอกว่าไม่มีเพราะว่าอะไร เพราะเขาขายของไม่เป็นคนก็เลยมองเห็นว่าเขาไม่มี แต่จริง ๆเขามีนะเขามีของอยู่ในตัวแต่เขาถ่ายทอดไม่เป็นเลยกลายเป็นว่าเขาไม่มี เพราะฉะนั้นกรรมการเลือกง่ายเลยซ้ายเลือกขวาเลือกคนที่มีของโอเคไหมเพราะฉะนั้น ใครที่มีปัญหาการพูดการสื่อสารตกใจเวลาถูกถาม พูดมะนาวไม่มีน้ำพูดพายเรือวนอ่าง ไม่รู้จะพูดอะไรตื่นเต้นเหงื่อแตกเนี่ยแหละคือคนที่ยังไม่พร้อมโอเคไหมต้องมา upskill การที่เรา upskill เราพร้อมสายตาเราจะเป็นเสือไม่ใช่เหยื่อความมั่นคงในแววตา พลังงานที่ถ่ายทอดในน้ำเสียงและสีหน้าท่าทาง มันสอดคล้องมันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันสามารถ upskill ได้ นี่คือสิ่งที่เขามาเรียนแล้วไปเข้า MT ได้นะ พวก 50K บวกๆคุณควรจะมา upskill และอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนคือการเตรียมตอบคำถามที่เป็นการทำเคสกลุ่มเคสเดียว มันเรียกว่าเคสการวิเคราะห์ เคสการวิเคราะห์ ถ้าเทียบคน 100 คน คนส่วนมากมักพลาดตกมาตาย ตอบเหมือนเดิมซ้ำๆตอบเหมือนกัน ตอบไม่มีอะไร วิธีการมันมีวิธีในการฉายแววที่ต่อให้สัมภาษณ์รอบเช้า รอบเที่ยงและรอบเย็น มันจะไม่มีผลต่อคะแนนของคุณเลย ถ้าคุณสามารถรู้เทคนิคในการถ่ายทอด เรียกว่าการฉายหรือการถ่าย logic ในหัว ซึ่งน้องๆที่อยู่ใน private class จะรู้เทคนิคนี้ดี เพราะฉะนั้นมันแยกคนมีของกับไม่มีของออกมาจากกันได้ชัดเจน จะสังเกตว่าเราไม่ได้fix ที่โจทย์ พี่ลักษณ์จะให้เราทำโจทย์108,009จะถามพวกเรา108,009จนพวกเราฝึกตอบได้จนเป็นไหวพริบโดยปกติวิสัย เพราะฉะนั้นความเก่งมันเกิดจากการฝึกฝนเมื่อคุณรู้คุณฝึกทำทำไม MT จะเข้าได้ยากก่อนเพราะว่าอะไร มันเข้าได้ง่ายอยู่แล้วเพราะเรารู้เทคนิคถูกป่ะเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ถ้าเรารู้เทคนิค MT จะไม่ยากเลย นี่คือเหตุผลที่ทำไมหลายคนถึงเลือก private class เลือก up skill กับ private โอเคไหมอ่ะรอบสอนสดดีกว่ามากโอเคไหมอ่ะรอบที่2ที่ 2 ที่เป็นโครงการ management trainee ของ e-commerce ส้มเขากำลัง final interview แล้วนะไอ้ที่เหลือไม่เกิน 20 คนนะกำลัง final แล้ว ถ้าใครจะเตรียมรอบนี้นะอาจจะต้องเตรียมเองจากคอร์สเรียนออนไลน์โอเคไหมคอร์สเรียนออนไลน์สามารถปรึกษาสมัครนะคะ เข้ามาได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรานะคะอ่ะไปต่อโครงการที่ 3 โครงการ Management Trainee ที่ปีนี้เป็นรุ่นแรกของเขาที่เปิดคือ Management Trainee ของ CIMB งานหน้าบ้านเพื่อรับเป็น RM RM คือ Relationship Manager เพราะฉะนั้นงานนี้พี่ลักแนะนำมาก ๆ เพราะว่าอะไรเขาจ่ายวาง position การจ่ายฐานเงินเดือนไม่สูงก็จริงนะ แต่เราจะได้รับสิ่งที่เรียกว่า incentive ซึ่งงานของ banking เป็นงานที่จะฝึกเวลาเราเข้าไปได้ banking จะอบรมเราดี เขาจะฝึกให้เรารู้ knowledge ต่างๆ ก่อนที่เราจะไปลงหน้างานจริง ต่างกัน management trainee บางที่ไม่ได้ฝึกอะไรเราเลย เอาเราแล้วก็ไปอยู่หน้า เอาเราไปอยู่หน้างานเลยอ่ะ ซึ่งเราจะบอกว่าบางทีความรู้เราก็อยากจะได้ก่อนถูกไหม ซึ่ง management trainee สาย banking จะ groom เราก่อนเสมอ และยิ่งเป็นสายงานขายคุณจะเก่งการพูดคุยถามตอบ มีไหวพริบและคุณจะรู้ใจเขาใจเราเอาไปใช้ในการทำงานทำธุรกิจส่วนตัว และใช้ในการบริหารองค์กรของตัวคุณเองในอนาคตได้ เพราะหลายคนที่มาอยู่ในคอร์สพี่รักเองที่บ้านก็ทำธุรกิจส่วนตัวหมายความว่าอะไร อนาคตเขาอาจจะกลับไปทำธุรกิจส่วนตัว หรืออาจจะกลับไปทำของครอบครัวก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าการทำที่นี่จะได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆ ต่อให้เงินไม่สูง แต่ถ้าคุณทำได้ คุณจะสามารถเก็บรายได้จาก Incentive ได้อยู่ดี ซึ่งถ้าใครอยากจะสำเร็จในการทำ Management Trainee และยิ่งเป็นสายงานขายให้มาเรียนคลาส Top Form คลาส Top Form เป็นคลาสที่ออกแบบเพื่อใครที่เข้า MT ได้แล้ว อยากจะยืนหนึ่งใน performance เราต้องรู้วิธีการเป็นเลิศในการบริหาร KPI ตัวเอง จะทำยังไง 5 ปี 10 ปีขึ้นตำแหน่งผู้บริหารเพื่อนไม่ได้จะบอกว่าเราต้องรู้นะ goal หรือเป้าหมายของเราคืออะไร จะ top form ด้านไหนล่ะ ด้านการเงินเหรอ หรือจะ top form ด้านการงาน หรือจะ top form ด้านความสัมพันธ์ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลคุณต้องรู้สิ่งที่เขาคนที่สำเร็จ คนที่มี leadership สูงๆเขาทำยังไงในการบริหารจัดการเวลา คุณต้องรู้เรื่องนี้ มันมากกว่าการบริหารจัดการเวลา มันมีเรื่องของตัว mindset ซึ่งมันมีอยู่ในนี้เยอะมาก โอเคไหมนั่นคือคลาส top form ใครอยากเป็นหนึ่งในงานขาย ใครอยากที่จะทำให้ตัวเองเป็นเลิศนะ ใน MT ทั้งหมดทั้งมวลที่เข้าไปไป set zero พร้อมกันหมด คุณอยากจะเป็น top 5 ทำยังไงพี่ลักคุณต้องรู้วิธีบริหารตัวเอง โอเคไหมอ่ะนั่นคือโครงการที่ 3 Management Trainee ของ CIMB ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเปิดรับ และกำลัง Final Interview กันอยู่ ซึ่งสัมภาษณ์นะ CIMB สัมภาษณ์เป็นภาษาไทย เพราะว่าถ้าเป็นหลังบ้านสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วไปฝึกงานที่มาเลก่อนจะกลับมาทำงานในไทย ซึ่งน้องที่เข้าไปได้ก็ยังมีความสุขดีด้ากันอยู่ แต่ของ CIMB หน้าบ้านจะต่างออกไปเพราะว่าปีนี้เป็นรุ่นแรก แล้วงานหน้าบ้านมันต้องคุยกับคนกับลูกค้า ก็เลยใช้ภาษาไทยเป็นหลักในการพูดสื่อสาร เพราะว่าอะไร ถ้าคุณไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้ดีลูกค้าที่เราจะไปเจอส่วนใหญ่เป็นลูกค้าไทย และหรืออาจจะมีบ้างที่เป็นลูกค้าต่างชาติหมายความว่าอะไร เขาก็เลยสัมภาษณ์เราเป็นภาษาไทยและสัมภาษณ์นานนะประมาณชั่วโมงหนึ่ง Final Interview ที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งคิดว่านานขนาดไหนคิดดูว่านานขนาดไหนเพราะฉะนั้นไม่ได้จะบอกว่า CIMB เป็นโครงการที่ดี เพราะไปทำงานสายหน้าบ้านเขาเลยสัมภาษณ์นานโอเคไหมไปต่อค่ะ โครงการสุดท้าย โครงการที่ 4 เป็น Management Trainee ของตัวสยามพิวัตรซึ่งจริง ๆ แล้วโครงการของเขารับกันมายาวนานมากนะแล้วก็สยามพิวัตรต้องบอกก่อนว่าเขามีการทำเคสหลายรอบทำเคสรอบ assignment case แล้วก็ยังทำเคสเดี่ยวอีกแล้วถ้าใครผ่านจะได้ไปสู่ group assignment และจะ Final Interview ซึ่งพี่ลักไม่แน่ใจจะ Final Interview ทันสิ้นเดือนไหมถ้าทันอ่ะก็ยินดีด้วยหมายความว่าอะไรเดือนธันวาคุณจะได้รับข่าวดีบาโวทันทีว่าใครผ่าน แต่ถ้าไม่ทันจะได้ Final Interview คือต้นเดือนธันวา นี่คือโครงการสยามพิวัตรซึ่งวาง position การจ่าย 60K บวกๆ คือไปดูแล asset ไปดูแลห้างสยามพารากอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนั่นคือกลุ่มลูกค้าพรีเมียม ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าคนที่อยู่ในสยามพิวัตรจบต่างประเทศส่วนใหญ่เยอะนะ แล้วก็หมายถึง MT นะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องไปดูลูกค้ากลุ่ม Exclusive หมายความว่าอะไร เราจะต้องนะคนที่จะไปรอบนี้ final เนี่ยจะต้องไป survey นะก่อนที่จะสัมภาษณ์ไปลองเดิน survey ห้องห้างสยามพารากอนมานิดนึง เพราะมันอาจจะอยู่ในการสัมภาษณ์ด้วยนี่คือเทคนิคเล็กๆที่พี่ลักให้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือ 4 ข้อ 4 Management Trainee ที่กำลัง Final Interview อยู่ และถ้าใครอยากจะ Upskill กับรอบ Final ควรจะเรียน One Day Final Interview ซึ่งตอนนี้มี Special Price มีคูปองส่วนลด 1,000 บาทสำหรับใช้ในการเป็นส่วนลดของค่าคอร์ส ซึ่งราคาหลักค่าคอร์สนะ 1 วัน 2 ชั่วโมง ราคาหลักพันบาท แต่ไม่รู้เท่าไหร่ไปดูเอา แล้วจะปรึกษา MT อื่นใดทั่วประเทศไทยสามารถปรึกษาเข้ามาได้ฟรี ใครจะเตรียมความพร้อมเข้า Management Trainee รอบต้นปีคุณต้องมาเตรียมความพร้อมแล้ว เพราะต่อไปการจะเรียนพี่ลักษณ์จะไม่สามารถมา book real time แบบนี้แล้วนะ อาจจะต้อง book ล่วงหน้าเป็นเดือนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายครั้งที่จะต้องมาสลับ calendar กันบางทีมีเรื่องเร่งด่วนทั้งตัวพี่ลักษณ์เองและตัวนักเรียนเอง การสลับตารางหรือ calendar นะเป็นไปด้วยความยากลำบากมากโอเคไหมเพราะบางทีมันชน เพราะฉะนั้นใครที่จะเรียนอยากให้มา upskill ก่อนที่จะไปลงงานจริงสักประมาณ 1 เดือน เพราะเราต้องเรียนจบแล้วเราต้องเอาไปฝึกเองก่อนนะ เอาไปเกลาสิ่งที่เรียนก่อนสัก1เดือนก่อนที่จะไปลงสนาม เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะ upskill ทักเข้ามาได้เลย ส่วนใครอยากเรียนกับเพื่อน 14 15 21 22 และ 28 นี้จะมี 5 วัน 5 วันใน 5 Day Enrichment นะ สอนสด 5 วันเรียนกับเพื่อนวันละ 2 ชั่วโมง เวลา 10 โมงถึงเที่ยงตรง ใครที่จะ upskill กับเพื่อนราคา special price มากนะ เพราะฉะนั้นราคาคือครึ่งครึ่งของ private อะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากเรียนกับเพื่อนพี่ลักษณ์ไม่กล้าเรียนคนเดียวไม่กล้าตอบคนเดียว หรือบางคนบอกว่ามีปัญหาเรื่อง budget ให้มาเรียนกับเพื่อนแทน เพราะว่าราคาหั่นลงไปครึ่งของครึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมา upskill เอาตัวมาอยู่ในโอกาสซะ และใครจะเตรียมพร้อมเข้ารอบต้นปีคุณต้องทักเข้ามาแล้วโอเคไหมวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ